สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ฟีล์ม สายจกแม็คโครซิ่งนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับทีมงานโชคศิลานะครับผม เจ้า Komatsu Pc สองร้อยรุ่นแปด อยู่ที่บ่อลูกรังครับผม วันนี้ก็พามาดูงานเปิดบ่อใหม่นะครับ เป็นงานลอกนาครับผม อ่ะเที่ยวแรกครับผม เจ้านิสสันยูดีแม่สีน้ำเงินสวยๆเลยนะครับ อ่ะส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม สายจกแม็คโครซิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับผม ลูกรังบ่อนี้นี่ค่อนข้างแห้งดีนะครับท่านผู้ชม ลูกรังแห้งสวยๆเลยนะครับ เป็นงานขุดลอกหน้านะครับท่านผู้ชม ส่วนหน้าดินนั้นก็เอาไว้เหมือนเดิมนะครับผม ก็ขุดเอาเฉพาะลูกรังนะครับ อ่ะบรรยากาศวันนี้ก็มืดครึ้มครับผม ส่วนรถหกล้อดำนั้นก็วิ่งอยู่ประมาณ หกเจ็ด คันนะครับ ก็ต่างคันต่างวิ่งงานตัวเองนะครับผม วิ่งคนละที่นะครับ ส่วนคันนี้ก็วิ่งลงตำบลโนนสูงครับผม ก็ค่อนข้างไกลนิดนึงนะครับ ใช้ระยะเวลาวิ่งก็ เที่ยวหนึ่งนี่ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผม ไปกลับ อ่ะเต็มแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้นี่ไม่มีสัญญาณแต่นะครับ สงสัยแต่พังครับผม ก็ใช้สัญญาณมือเอานะครับ อ่ะไปครับผม อ่ะมาชมกันอีกคันครับผม บอลดัมซิ่งนะครับบอกว่ามีงานวันนี้นี่มีอยู่ห้าเที่ยวครับท่านผู้ชม วิ่งใกล้ๆครับ อ่ะวันนี้ก็บรรยากาศดีครับท่านผู้ชม วิ่งสบายแน่นอนนะครับไม่ร้อนอบอ้าวนะครับผม งานเที่ยวก็ใส่อยู่ประมาณ ห้าถึงหก ตักนะครับท่านผู้ชม ลูกลังบุ้งกีขนาดสองร้อยนะครับ ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับผม ใส่ประมาณนี้ก็พอดีนะครับ อ่ะเต็มแล้วครับผมส่งสัญญาณมือออกมานะครับ นี่งานเที่ยวก็ใส่อยู่ประมาณนี้นะครับผมรถดำยางเก้ากระบะใหญ่ๆนะครับ ส่วนหน้าดินก็เอาคืนไว้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม เราไม่เอาหน้าดินออกนะครับ ก็เก็บไว้เพื่อปรับแต่งทำนาข้าวนะครับผม เราก็เอาเฉพาะลูกรังนะครับ ส่วนบางคนที่สงสัยนะครับผมถ้าลอกเสร็จแล้วก็ปรับแต่งไว้นะครับผมให้อยู่เป็นสภาพสวยๆนะครับเพื่อที่จะทำนาข้าวในปีต่อไปนะครับผม อ่ะระหว่างรอรถดั้มครับก็มีลูกรังเปิดหน้าดินรอนะครับ อ่ะมาแล้วครับผมโอ้ป๋าเลิน วันนี้มีเสาธงมาด้วยแม่ เจ้าฮีโน่หัวลิงนะครับ รถคันนี้นี่สภาพสมบูรณ์มากครับผม เป็นรถฮีโน่รุ่นเก่าเลยนะครับฮีโน่หัวลิงนะครับผม คันนี้เป็นหัว เค ที เก้าสองห้า นะครับ หัวตัวนี้นี่จะอยู่กับรถสิบล้อนะครับผม ส่วนหกล้อนี่น่าจะเป็น เค อาร์ แล้วก็ เค แอล นะครับ แต่ตัวนี้เป็น เค ที เก้าสองห้า น่าจะยกหัวรถสิบล้อมาใส่นะครับผม ฝาข้างเป็นกระบะมีเนียมนะครับส่วนโครงก็เป็นกระบะเหล็กฝาท้ายก็เป็นเหล็กนะครับผม สภาพค่อนข้างสมบูรณ์สวยนะครับ ป๋าเลินก็เอามามาแต่งหล่อนิดนึงนะครับผม ใส่เสาธงใส่ผ้านะครับ ดูดีขึ้นมานะครับผม คันนี้ เฟืองท้ายแล้วก็รอบเกียร์เป็นรอบช้านะครับผม ค่อนข้างสู้ทางเนืดๆดีนะครับ อ่ะโอเคครับผมเต็มเรียบร้อยนะครับ อ้าวโอ้ปลาเลิน เจ้านี่ เหยียบแรงๆหน่อยเออ อ่ะโอเคครับส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม สายจกแม็คโครซิ่งด้วยนะครับผม ลากับเจ้า Komatsu Pc สองร้อยรุ่นแปด ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ